สิบห้า หุ้นที่ได้ประโยชน์ตรงๆ หาก Fed ลดดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่ลดลงไม่ได้ช่วยแค่เรื่องกู้บ้านหรือบัตรเครดิตนะครับ แต่มันคือเชื้อเพลิงใหม่ให้เงินทุนกลับเข้าสู่ระบบการเงินและตลาดหุ้น ดอกเบี้ยต่ำเท่ากับเงินฝากให้ดอกเบี้ยน้อย นักลงทุนจึงหันไปลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นมากขึ้น การกู้ยืมต้นทุนต่ำ บริษัทก็สามารถเข้าถึงเงินทุนง่ายขึ้น ความเชื่อมั่นผู้บริโภคดีขึ้น ดีมานด์ในหลายอุตสาหกรรมฟื้นตัว และนี่คือหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ชัดเจนหาก Fed ลดดอกเบี้ย หนึ่ง โรบินฮูด ชื่อหุ้น เอช โอ โอ ดี นักลงทุนรายย่อยกลับมาเทรด ปริมาณธุรกรรมพุ่ง สอง โซไฟ ชื่อหุ้น เอส โอ เอฟ ไอ ฟินเทคสายดิจิตอลแบงก์ กู้ยืมง่ายขึ้น ลูกค้าโต สาม คอยเบส ชื่อหุ้น ซี โอ ไอ เอ็น คริปโตบูมเท่ากับรายได้ค่าธรรมเนียมโต สี่ พากายา ชื่อหุ้น พี จี วาย เอ ไอ วิเคราะห์เครดิตปล่อยกู้โต ห้า Open Door ชื่อหุ้น โอ พี อี เอ็น ซื้อขายบ้านกลับมาคึกคักเมื่อ Mortgage Rate ลด หก Rocket Lab ชื่อหุ้น อาร์ เค แอล บี เงินทุนระยะยาวเข้าอวกาศไม่ใช่แค่ฝัน เจ็ด เอ เอส ที Space Mobile ชื่อหุ้น เอ เอส ที เอส ดาวเทียมใช้ทุนสูง ได้แรงหนุนเดินหน้า แปด อี โอ เอส Energy ชื่อหุ้น อี โอ เอส อี แบตเตอรี่สโตเรจสำคัญต่อพลังงานสะอาด เก้า โอโค ชื่อหุ้น โอ เค แอล โอ นิวเคลียร์ขนาดเล็กเดินหน้าเร็วขึ้นเมื่อหาเงินง่าย สิบ เอ็น บิส เอ ไอ Cloud ระดับโครงสร้างพื้นฐานได้ทุนต่อเนื่อง สิบเอ็ด Upstart ชื่อหุ้น ยู พี เอส ที เอ ไอ Lending โตเพราะคนเข้าถึงเงินกู้มากขึ้น สิบสอง Circle ชื่อหุ้น ซี อาร์ ซี แอล Stablecoin โตเร็วเมื่อสภาพคล่องสูง สิบสาม MicroStrategy ชื่อหุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ หุ้นที่ Leverage Bitcoin แบบทวีคูณ สิบสี่ ไอ โอ เอ็น คิว ชื่อหุ้น ไอ โอ เอ็น คิว Quantum Computing เท่ากับ Capital Intensive ดอกเบี้ยต่ำช่วยเร่ง สิบห้า บี เอ็ม เอ็น อาร์ ถือ Ethereum บวก Staking รายได้โตตาม Adoption มุมมองใหญ่ที่นักลงทุนต้องรู้ ฟินเทคและคริปโต กำไรกลับมาแรงที่สุด เพราะเงินหาง่าย อสังหาดอกเบี้ยถูก กระตุ้นการซื้อและกู้จำนอง เทคโนโลยีล้ำลึก ควอนตัม สเปซ นิวเคลียร์ ใช้เงินเผาเยอะ ดอกเบี้ยต่ำ ช่วยให้นักลงทุนกล้าลงทุนมากขึ้น พลังงานใหม่ แบตเตอรี่ นิวเคลียร์ กริดเทค ได้แรงหนุนทั้งจากภาครัฐและตลาดทุน Fed ลดดอกเบี้ย เท่ากับเงินทุนใหม่ไหลเข้าตลาด หุ้นกลุ่ม High Growth High Risk จะเป็นผู้ชนะรอบแรก นักลงทุนควรจับตาว่าเม็ดเงินใหม่จะเลือกไปเก็งกำไรในฟินเทคและคริปโต หรือไปลงทุนระยะยาวใน Deep Tech Clean Energy ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ